สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง lifewithfarang นะคะ จากที่เพื่อนๆเห็นว่าเพชรได้ไปห้างคาซาบลังกามาแล้ว แล้วก็ห้าง
พอนดอกอินดา
ร้อยแล้วเพชรจะไปห้าง ที่มีขนาดใหญ่แล้วก็ดังที่สุดของจาการ์ตาอินโดนีเซีย ตั้งอยู่จาการ์ตากลาง เป็นห้างที่รวมความอเนกประสงค์ไว้ที่ถนนธรรมรินทร์นะคะ
นั่นคือห้างแกรนด์อินโดนีเซีย เป็นห้างสรรพสินค้าที่ตั้งอยู่ในทำเลที่ดีมากเลย เป็นใจกลางของจาการ์ตา ตึก BCA เพชรเคยขึ้นมาแล้วหนึ่งครั้ง เพราะย่านนี้มีสำนักงานออฟฟิศแล้วก็ High-end Apartment อยู่ตรงนี้ด้วย รวมถึงร้านอาหารมากมายที่ตั้งอยู่ที่นี่
ทั้งหมดทั้งมวลนี้เพื่อนๆตามไปดูเลยค่ะว่าแกรนด์อินโดนีเซียยิ่งใหญ่อลังการตามที่พูดมาหรือเปล่า ไปดูด้วยกันเลยค่ะ ไป ตอนนี้เพชรก็มายืนอยู่หน้าห้างแล้วนะคะ แกรนด์อินโดนีเซียล็อบบี้รามายานาค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลย ตอนนี้เพชรก็อยู่ด้านในของห้างสรรพสินค้าแกรนด์อินโดนีเซียแล้วค่ะเพื่อนๆ ชั้นนี้เป็นร้านของ ร้านอาหาร ฮอกดิเล่าฮอตพอต ที่เพชรมากินประจำนะคะเพื่อนๆ ก็จะมีเซ็นทรัลดีพาร์ตเมนต์สโตร์
โซนที่เพชรยืนอยู่นี้เรียกว่า East Mall ค่ะ เป็นโซนที่เข้าจากด้านถนนธรรมรินทร์มา ก็จะมีห้างเซ็นทรัลอยู่ตรงนี้
ในโซนนี้ก็จะมีร้านอาหารเยอรมัน ร้านอาหารจีน รวมทั้งร้านอาหารที่เรากำลังเดินเข้านี้มาดูได้กันเลยค่ะ
Nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life changes just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours.
แกรนด์อินโดนีเซียเป็นห้างสรรพสินค้าระดับพรีเมียมที่ประสบความสำเร็จนำเสนอประสบการณ์การช้อปปิ้งระดับนานาชาติเสื้อผ้าแฟชั่น ร้านอาหารความบันเทิงที่หลากหลาย ตัวเพชรมาจาก East Mall นะคะ แล้วตอนนี้มายืนอยู่ทางเชื่อมต่อที่จะไป West Mall แล้วค่ะ
กำลังเดินข้ามไป ห้างอีกโซนหนึ่งนะคะ เดินออกมาจากโซนที่เป็นเซ็นทรัลเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปด้านนู้นกันเลยค่ะ
ในโซนทิศตะวันตกนี้จะมีแบรนด์แฟชั่นระดับ high-end มีร้านบูติกที่หรูหรา แล้วก็มีร้านค้าปลีกจากต่างประเทศมากมาย รวมทั้งในโซนนี้จะมีร้านอาหาร food court ค่ะเพื่อนๆ เหมาะสำหรับนักชิมตัวยงเลย
ตอนนี้ก็เดินมาได้สักพักนะคะ ก็มาเจอ food court ด้านหลังของเราด้วยค่ะ มีอาหารหลากหลายมากมายเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วการดีไซน์ตรงนี้นะคะบอกเลยว่า โอ้โห
ตอนนี้เพชรเดินอยู่ทางเชื่อมต่อสกายบริดจ์ค่ะ เพื่อกลับเข้าไปแกรนด์อินโดนีเซีย ทางทิศตะวันออก
ฮานอย ตอนนี้เพชรก็เดินเข้ามาในร้านอาหารเวียดนามนะคะ ก็สไตล์แบบว่าสีแดง ผนังเป็นแบบ ลูกอะไรคะเนี่ย ลูกตุ้ม <laughs> การดีไซน์ก็เวียดนามจ๋าเลยค่ะ แดงมาเลยค่ะเพื่อนๆ สั่งก๋วยเตี๋ยวไปนะคะ แล้วก็ ทีลิ้นจี่ เดี๋ยวมาดูกันว่าหน้าตาอาหารของเราเป็นยังไง ตอนนี้มาดูผักผลไม้นะคะ ข้างหน้าของเราก็มี โอ้โห โหระพาเยอะเลย โอ้ สาขานี้ไม่มีผักชียาวนะคะ มาล้ำ
Malam.
Saya dari Thailand.
Oh, Thailand. สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
I love Thailand.
Apa kabarmu?
Baik. Kabar gimana?
Saya
Baik.
baik juga.
Can you speaking Indonesia?
<laughs> Sedikit.
Sedikit ya. Kontestan Miss International Queen Pattaya Thailand.
Oh, really?
สวัสดีสวัสดีค่ะ
ค่ะ <laughs>
Gimana?
มาเลย ตอนนี้เราก็ได้ผักมาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาใส่น้ำก๋วยเตี๋ยวของเรา ร้านอาหารที่นี่ส่วนใหญ่จะใส่น้ำร้อนมานะคะ แล้วก็ช้อนตะเกียบจะใส่ในน้ำร้อน เห็นหลายๆร้านทำแบบนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ Terima kasih
Ya, sama-sama.
ขอบคุณค่ะ ตอนนี้น้ำชาลิ้นจี่มาแล้วนะคะเพื่อนๆ หน้าตาดีเลย เดี๋ยวมาลองชิมกัน โอ
Bamboo shoot
้
vermicelli.
ในก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก็มีนี่เลย หน่อไม้ มีลูกชิ้นนะคะ มีเนื้อไก่ แล้วก็มีกระเทียมทอดค่ะ
ทั้งหมดนี้ก็คือแกรนด์อินโดนีเซียจาการ์ตา เป็นห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ตั้งอยู่ตอนกลางของเมืองจาการ์ตา หากมีโอกาสลองแวะเข้ามาค่ะว่าที่นี่เหมาะสำหรับทุกวัยที่มองหาอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หรือว่าช้อปปิ้งหรือว่าดูหนังฟังเพลง ร้านอาหารที่มีสไตล์ รวมทั้งการพาเด็กๆมาเที่ยวสวนสนุก มาผ่อนคลายในวันหยุดพร้อมกันทั้งครอบครัว ปัญหาหนึ่งอย่างที่เราเจอแล้วตอนนี้นะคะ หลังจากที่เราออกจากแกรนด์อินโดนีเซียมาได้ 5 นาที ตอนนี้เราก็อยู่บนถนนที่ รถขยับแบบช้าๆค่ะเพื่อน วันนี้เป็นวันศุกร์นะคะ การจราจรก็ติดขัด รถก็ขยับประมาณนี้ค่ะ ค่อยๆไป นี่คือ แกรนด์อินโดนีเซีย ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย